เตภิกขูอันว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นทัตตวาตั้งอยู่แล้วตัสสะบวกกับโอวาเทนะครับ โอวาเทในโอวาทตัสสะเถระสะของพระเถระนั้น ปวารณายะครั้นเมื่อปวารณาอุปกัฏฐายะเข้าไปใกล้แล้วสัพเพวะทั้งปวงเทียวปาปุนิงสุบรรลุแล้วอรหัตตังซึ่งพระอรหันต์สหกับปฏิสัมภิทาหิด้วยปฏิสัมภิทาทั้งหลายจะปนะก็แลเตภิกขูอันว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นวุฒวัสสามีพรรษาอันอยู่แล้วทัตถุกามาเป็นผู้ใคร่เพื่ออันเฝ้าสัทธารังซึ่งพระศาสดาอุตวาเป็นอาหังสุกล่าวแล้วเถรังกับพระเถระอิติว่าพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญมะยังตัดบทเป็นทัตถุกามาบวกอัมหะบวกอิตินะครับมะยังอันว่าเราทั้งหลายทัตถุกามาเป็นผู้ใคร่เพื่ออันเฝ้าสัทธารังซึ่งพระศาสดาอัมหะย่อมเป็นอิติดังนี้รัสอาเป็นอะตัวนี้นะครับคล้ายๆกับลบสระหน้าตัวนี้นะครับลบสระหน้าที่เป็นทีฆะไม่ต้องทำอะไรนะครับไม่ต้องทีฆะเถโรนว่าพระเถระสุตวาฟังแล้ววจนังซึ่งคำเตสังภิกขูนังขึ้นมานะครับของภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นจินเตสิคิดแล้วว่าอาหังอันว่าเราทุพพโลเป็นผู้มีกำลังอ่อนแอหรือเป็นผู้มีกำลังอันโทษประทุษร้ายแล้วอัมหิย่อมเป็นจะอหนึ่งอะตวีอันว่าดงอมนุสสปริคยิตาอันอมนุษย์ถือเอารอบแล้วอัตถิมีอยู่อันตรามัคเคในระหว่างแห่งหนทางมยิครั้นเมื่อเราคัดฉันเตไปอยู่สัตทิงกับเอเตหิภิกขูหิด้วยภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นสัพเพภิกขูอันว่าภิกษุทั้งหลายทั้งปวงกิละมิสันติจักลำบากนะสักขิสันติจักไม่อาจละพิตุงเพื่ออันได้ภิกขังปิแม้ซึ่งภิกษาอะหังอันว่าเราขึ้นมาพอมีนะครับเปเสสามิจักส่งไป อิเมภิกขูซึ่งภิกษุทั้งหลายเหล่านี้ปุเรตรังเอวะก่อนกว่านั่นเทียวอิติดังนี้อัฏฐครั้งนั้นเถโรนว่าพระเถระอาหะกล่าวแล้วเนภิกขูกะภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นอิติว่าอาวุโสดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลายตุมเห็นว่าท่านทั้งหลายคัจฉะจงไปปุระโตข้างหน้าอิติดังนี้ภิกขูอันว่าภิกษุทั้งหลายอาหังสุกล่าวแล้วว่าพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญปณะก็ตุมเห็นว่าท่านเล่าอิติดังนี้เถโรนว่าพระเถระอาหะขึ้นมานะครับกล่าวแล้วอิติว่าอาหังอันว่าเราทุพพโล เป็นผู้มีกำลังอันอ่อนแออัมหิย่อมเป็นจะอหนึ่งอตวีอันว่าดงอมนุสสปริคหิตาอันอมนุษย์ถือเอารอบแล้วอัตถิมีอยู่อันตรามัคเคในระหว่างแห่งหนทางมยิครั้นเมื่อเราคัจฉันเตไปอยู่สัตทิงกับตุมเหหิด้วยท่านทั้งหลายตุมเหนว่าท่านทั้งหลายสัพเพทั้งปวงกิละมิสถะจักลำบากตุมเหนว่าท่านทั้งหลายคัจฉถะจงไปปุระโตข้างหน้าอิติดังนี้ภิกขุอันว่าภิกษุทั้งหลายอาหังสุกล่าวแล้วอิติว่าพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญตุมเหนว่าท่านทั้งหลายมากริฏฐะอย่ากระทำแล้วเอวังอย่างนี้ไม่อย่างนั้นว่าเราทั้งหลายคามิสามะจักไปตุมเหหิสัตทิงเอวะกับด้วยท่านทั้งหลายนั่นเทียวอิติดังนี้เถโร อันว่าพระเถระอาหะกล่าวแล้วว่าอาวุโสดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลายโว อันว่าท่านทั้งหลายมารุจิตถะอย่าชอบใจแล้วเอวังอย่างนี้อีกอย่างหนึ่งเราจะแปลว่าขึ้นคำนังมานะครับคำนังอันว่าการไป เอวังอย่างนั้นมารุจิตถะอย่าชอบใจแล้วโวแก่ท่านทั้งหลายเพราะโวตัวนี้เป็นได้ตั้ง5วิภัตตินะครับในตุมหศัพท์เอวังภาเวครั้นเมื่อความเป็นอย่างนั้นสันเตมีอยู่อภาสุกังอันว่าความไม่สำราญภวิสติจักมีไมหังแก่เรากนิโถอันว่าน้องชายผู้น้อยที่สุดไมหังของเราทิศวาเห็นแล้วตุมเหซึ่งท่านทั้งหลายปุจฉิสติจักถามอัฏฐะบวกกับอัสสะนะครับอัฏฐะตัวนี้อยู่ในเลขในขึ้นภาเวกับสันเตเข้ามาอัฏฐะภาเวครั้นเมื่อความเป็นอย่างนั้นสันเตมีอยู่ตุมเห็นว่าท่านทั้งหลายอาโรจยถะพึงบอกมะมะจักขูนางปริหินะภาวังซึ่งความที่แห่งจักษุทั้งหลายของเรา เป็นธรรมชาติเสื่อมรอบแล้วอัสสะกนิตสะแก่น้องชายผู้น้อยที่สุดนั้น โสกนิโถอันว่าน้องชายผู้น้อยที่สุดนั้น ปาหินิสติจักส่งไปกันจิซึ่งใครใครสันติกังสู่สำนักไมหังของเราเอวะนั่นเทียวอาหังอันว่าเราอาคจิตสามิจักมาสัตทิงกับเตนะปุคเลนะด้วยบุคคลนั้นตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายวันทถะจงไหว้ทสะพลังจะซึ่งพระทศพลด้วยอสีติมหาเถเรจะซึ่งพระมหาเถระ80ทั้งหลายด้วยวจเนนะตามคำมะมะของเราอิติดังนี้อุยโยเชสิส่งไปแล้วเตภิกขูซึ่งภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นหลังวันทถานี้เราขึ้นวัตวาเข้ามานะครับเตภิกขูอันว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นเถรังยังพระเถระขมาเปตวาให้อดโทษแล้วปวิสิงสุเข้าไปแล้วอันโตคามังสู่ภายในแห่งบ้านมนุษย์สารว่ามนุษย์ทั้งหลายเตภิกขูยังภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นนิสีทาเปตวา ให้นั่งแล้วทัตวาถวายแล้วภิกขังซึ่งภิกษาปุจฉิงสุขึ้นมานะครับถามแล้วว่าพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญคมนาการโรอันว่าอาการคือการไปไอยานังแห่งพระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายปัญญายติย่อมปรากฏกิงหรืออิติดังนี้เถโรนว่าพระเถระอาหะกล่าวแล้วว่าอุปาสกาดูก่อนอุบาสกและอุบาสิกาทั้งหลายอามะเอเอวังอันว่าอย่างนั้นไม่ยังอันว่าเราทั้งหลายทัตตุกามาเป็นผู้ใคร่เพื่ออันเฝ้าสัทธารังซึ่งพระศาสดาอัมหะย่อมเป็นอิติดังนี้เตมนุสารว่ามนุษย์ทั้งหลายเหล่านั้นยาจิตวาอ้อนวอนแล้วปุนับปุนางบ่อยๆยัตตวารู้แล้วคมณะฉันทังซึ่งความพอใจในการไปเตสังภิกขูนางแห่งภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นเอวะนั่นเทียวอนุคันตวาไปตามแล้วปริเทริตวาคร่ำครวญแล้วนิวัตติงสุกลับแล้วเตปิภิกขูอันว่าภิกษุทั้งหลายแม้เหล่านั้นคันตวาถึงแล้วเชตวนังซึ่งมหาวิหารชื่อว่าเชตวันอนุปุเพนะโดยลำดับวันทิตวาไหว้แล้วสัทธารังจะซึ่งพระศาสดาด้วยมหาเถเรจะซึ่งพระมหาเถระทั้งหลายด้วยวจเนนะตามคำเถระสะของพระเถระตรงนี้เป็นประโยคยะประโยคตะนะครับน่าสนใจกนิโถอันว่าน้องชายผู้น้อยที่สุดเถระสะของพระเถระวาสติย่อมอยู่ยัตถวีถิยังในถนนใดปะวิสิงสุเข้าไปแล้วตังวีถิงสู่ถนนนั้นบินดายะเพื่อบินดาปุณติวเส ในวันรุ่งขึ้นกุดุมพิโกอันว่ากุดุมพีสัญชานิตวารู้พร้อมแล้วเตภิกขูซึ่งภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นเตภิกขูยังภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นนิสีทาเปตวาให้นั่งแล้วกตะปฏิสันถาโรมีปฏิสันฐานอันกระทำแล้วปุจฉิถามแล้วอิติว่าพาติกัตเถโรอันว่าพระเถระผู้เป็นพี่ชายเมของพระผมคะโตขึ้นมานะไปแล้วกุหญิงฐาเนในที่ไหนอิติดังนี้อัฏฐะครั้งนั้นเตภิกขูอันว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นอาโรเจสุงบอกแล้วตังปวัตติงซึ่งความเป็นไปทั่วนั้นอัสสะกนิฏฐสะแก่น้องชายผู้น้อยที่สุดนั้นโสกนิฏโถอันว่าน้องชายผู้น้อยที่สุดนั้นปวัตเตนโต กลิ้งเกลือกอยู่ปาทโมเลณที่ใกล้แห่งเท้าเตสังภิกขูนางของภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นโรทิตวาร้องไห้แล้วปุจฉิถามแล้วว่าพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญอิธานิในการนี้ กิงกัมมังอันว่ากรรมอะไรมยาอันกระผมกาตพังพึงกระทำอิติดังนี้เตภิกขูอันว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นอาหังสุขึ้นมานะครับกล่าวแล้วว่าเถโรอันว่าพระเถระปัจจาสิงสติย่อมหวังเฉพาะขมนังซึ่งการไปกัสจิแห่งใครใครอิโตฐานโตแต่ที่นี้เถโรอันว่าพระเถระอาคมิสติจักมาสัตทิงกับเตนะปุคเลนะด้วยบุคคลนั้นคตะกาเลในการแห่งบุคคลนั้นไปแล้วอิติดังนี้กนิโถอันว่าน้องชายผู้น้อยที่สุดหรือว่ากุดุมพิโกก็ได้นะครับอาหะกล่าวแล้วว่าพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญภาคินโยอันว่าหลานเมของกระผมอายังนี้ปาลิโต นามะชื่อว่าปาลิตตุมเห็นว่าท่านทั้งหลายเปเสถะขอจงส่งไป เอตังปาลิตังซึ่งปาลิตนั่นอิติดังนี้ภิกขูอันว่าภิกษุทั้งหลายอาหังสุกล่าวแล้วอิติว่าอัมเหหิประโยคสกานี่เป็นภาวะวาจกนะครับอันเราทั้งหลายณสกาไม่อาจเปเสตุงเพื่ออันส่งไปเอวังอย่างนี้ปริปันโถอันว่าอันตรายเป็นเครื่องเบียดเบียนรอบมัคเคในหนทางอัตถิมีอยู่ปัปพาเชตวาเปเสตุงอันว่าอันเราทั้งหลายยังปาลิตนั้นให้บวชแล้วส่งไปวัตติย่อมควรอิติดังนี้ตุงปัจจัยมากับวัตตินะครับอันว่าอันแต่มันมีตวาปัจจัยเข้ามาก่อนเราก็ต้องแปลมาหาตัวตวาปัจจัยข้างหน้าตุงก่อนนะครับแล้วก็กลับมาแปลตุงปัจจัยทีหลังกุดุมพีโกนว่ากุดุมพีอาหะกล่าวแล้วว่าพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญตุมเหียนว่าท่านทั้งหลายกัตตวากระทำแล้วเอวังอย่างนี้เปเสถะขอจงส่งไปเถิดอิติดังนี้อัฏฐะครั้งนั้นภิกขูว่าภิกษุทั้งหลายนางปาลิตังยังปาลิตนั้นปภาเชตวาให้บวชแล้วสามเณรังยังสามเณรสิกขาเปตวาให้ศึกษาแล้ววัตตานิซึ่งวัดทั้งหลายขึ้นมานะครับจีวรักขานาทีนี้มีการถือเอาซึ่งจีวรเป็นต้นอัฏฐมาสะมะตังสิ้นการสักว่ากึ่งแห่งเดือนอาจิกิตวาบอกแล้วมัคคังซึ่งหนทางปะหินิงสุส่งไปแล้วโสสมเนโรอันว่าสมเณรนั้นปัตตวาถึงแล้วตังคามังซึ่งบ้านนั้นอนุปุเพนะโดยลำดับที่สวาเห็นแล้วมหันละกังซึ่งคนแก่เอกังคนหนึ่งคามทวาเรใกล้ประตูแห่งบ้านปุจิถามแล้วอิติว่าวิหาโรอันว่าวิหารอารัญญโก อันตั้งอยู่ในป่าโกจิบางแห่งนิสายะอาศัยอิมังคามังซึ่งบ้านนี้อัตถิมีอยู่หรืออิติดังนี้ มหาละโกนว่าคนแก่อาหะกล่าวว่าพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญวิหารโรนว่าวิหารอัตถิมีอยู่อิติดังนี้สมณเณโรนว่าสมณเณรปุจฉิถามแล้วว่าโกนว่าใครวสติย่อมอยู่ตัตถวิหาเรในวิหารนั้นอิติดังนี้มหาละโกนว่าคนแก่อาหะกล่าวแล้วว่าพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญปาลิตัตเถโรนามะชื่ออันว่าพระเถระชื่อว่าปาลิตวสติย่อมอยู่ตัตถาวิหาเรในวิหารนั้นอิติดังนี้สมณเณโรนว่าสมณเณรอาหะกล่าวแล้วว่าตุมเห็นว่าท่านทั้งหลายอาจิกถะขอจงบอกมัคคังซึ่งหนทางเมแก่เราอิติดังนี้มหาละโกนว่าคนแก่ปุจฉิถามแล้วว่าพันเตข้าแต่ท่านเจริญตะวังอันว่าท่านโกเป็นใครอสิย่อมเป็นอิติดังนี้ตัดบทเป็นโกบวกอสินะครับสมณเณโรนว่าสมณเณรอาหะกล่าวแล้วว่าอะหังอันว่าเราภาคินโยเป็นหลานเถระสะของพระเถระอัมหิย่อมเป็นอิติดังนี้ตัดบทเป็นภาคินโยบวกกับอัมหินะครับอะถะครั้งนั้นมหาละโกนว่าคนแก่ขเยตวาเนสินำพาเอานางสามเณรังซึ่งสามเณรนั้นไปแล้ววิหารังสู่วิหารหรือแปลว่าขเยตวาพาเอานางสามเณรังซึ่งสามเณรนั้นเนสินำไปแล้ววิหารังสู่วิหารนะครับโสสามเณโรนว่าสามเณรนั้นวันทิตวาไหว้แล้วเถรังซึ่งพระเถระกัตตวากระทำแล้ววัตตะปฏิวัตตังซึ่งวัดและวัดตอบอัฏฐมาสะมัตตังสิ้นการสักว่ากึ่งแห่งเดือนปฏิชักขิตวาปรนนิบัติแล้วเถรังซึ่งพระเถระสัมมาโดยชอบอาหะกล่าวแล้วอิติว่าพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญมาตุละกุดุมพิโกอันว่ากุดุมพีผู้เป็นลุงเมของกระผมปัจจาสิงสติย่อมหวังเฉพาะอาคมนังซึ่งการมาตุมหากังแห่งท่าน ตุมเหอันว่าท่านเอถะจงมามะยังอันว่าเราทั้งหลายคัจฉามะจงไปกันเถิดอิติดังนี้เถโรนว่าพระเถระอาหะกล่าวแล้วอิติว่าเตนะหิถ้าอย่างนั้นตะวังอันว่าเธอคันหาหิจงถือเอายัตถิโกติงซึ่งปลายแห่งไม้เท้าเมของเราอิติดังนี้โสสมณเณโรนว่าสมณเณรนั้นขเหตวาถือเอาแล้วยัตถิโกติงซึ่งปลายแห่งไม้เท้าปาวิสิได้เข้าไปแล้วอันโตคามังสู่ภายในแห่งบ้านสัตทิงกับเถเรนะด้วยพระเถระมนุษสาอันว่ามนุษย์ทั้งหลายเถรังยังพระเถระนิสีทาเปตวาให้นั่งแล้วปุจฉิงสุถามแล้วอิติว่าพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญขมนากาโร อันว่าอาการคือการไปโวแห่งท่านทั้งหลายปัญญายติย่อมปรากฏกิงหรือ อิติดังนี้เถโรนว่าพระเถระอาหะกล่าวแล้วอิติว่าอุปาสกาดูก่อนอุบาสกและอุบาสิกาทั้งหลายอามะเอเอวังอันว่าอย่างนั้นอาหังอันว่าเราคันทิตวาไปแล้ววันทิสามิจักถวายบังคมสัทธารังซึ่งพระศาสดาอิติดังนี้เตมนุสสารว่ามนุษย์ทั้งหลายเหล่านั้นยาจิตวาอ้อนวอนแล้วนานัปปการเรนะโดยประการต่างๆอะละพันตาไม่ได้อยู่อุยโยเชนตาส่งไปอยู่เถรังซึ่งพระเถระคันตวาไปแล้วอุปัฏฐปะถังสิ้นหนทางเข้าไปด้วยทั้งเกิงโรทิตวาร้องไห้แล้วนิวัตติงสุกลับแล้วสมณเณโรนว่าสมณเณรอาทายะคัจฉันโตพาเอา เถรังซึ่งพระเถระไปอยู่ยัตถิโกติยาด้วยปลายแห่งไม้เท้าสัมปาปุนิ ถึงพร้อมแล้ว เถเรนะอุปนิสสายะวุฒปุพคามังซึ่งบ้านอันพระเถระเคยเข้าไปอาศัยอยู่แล้วหรือแปลว่าซึ่งบ้านอันพระเถระเข้าไปอยู่แล้วในการก่อนแปลได้สองอย่างนะครับตัวปุพพะแปลว่าเคยหรือว่าแปลว่าในการก่อนสังกถะนครังนามะชื่อว่าสังกถะนครอัตวิยังใกล้ดงอันตรามัคคีในระหว่างหนทางโสสมณเณรวนว่าสมณเณรนั้นสุตวาฟังแล้วคีตะสัทธังซึ่งเสียงแห่งเพลงขับอิทธิยาของหญิงเอกิสาคนหนึ่งอันนี้แปลรวบด้วยอำนาจอุทรันติยานะครับอันตะปัจจัยที่เป็นวิเศษณะผู้ ออกไปแล้วจากบ้านนั้นขับแล้วเก็บอยู่ซึ่งฟืนทั้งหลาย ในป่านะครับตะโตออกโยกคามาโตเข้ามาคายิตวาแปลว่าขับแล้วทารุณิแปลว่าฟืนอุทรันติยาแปลว่าเก็บอยู่นะครับคันหิถือเอาแล้วนิมิตตังซึ่งนิมิตสเร ในเสียงต่อไปเป็นประโยคที่มีชื่อนะประโยคอิทธิสโทตรงนี้ก็เป็นประโยคที่นักเรียนจะต้อง ท่องจำนะครับ หิจริงอยู่ อัญโยสัทโธ อันว่าเสียงอื่น สามัตโถ นามะชื่อว่าสามารถปุริสานังสกละสรีรังภริตวาถาตุง เพื่ออันแผ่ไปแล้วสู่สรีระทั้งสิ้นของบุรุษทั้งหลายตั้งอยู่อิทธิสัทโทวิยะราวกะอันว่าเสียงแห่งหญิง นัตถิย่อมไม่มี วิยะศัพท์นี้อุปมาลิงคัฏฐะนะครับเข้ากับนามที่เป็นปฐมาวิภัตติเตนาหะตัดบทเป็นเตนะบวกอาหะนะครับเตนะเพราะเหตุนั้นภควานว่าพระผู้มีพระเจ้าอาหะตรัสแล้วอิติว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายนาหังตัดบทเป็นนะบวกหังนะครับอาหังนั้นว่าเรา นะสมนุปัสสามิย่อมไม่พิจารณาเห็น ซึ่ง แล้วก็กลับมาแปลประโยคยะตัวนี้นะครับภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายยะถายิทังตัดบทเป็นยะถาบวกอิทังอิทังสัทธชาตังอ่านว่าสัตชาตินี้อิทธิสัทโธคืออันว่าเสียงแห่งหญิง ยะถาฉันใด โยสัทโธอันว่าเสียงใด ปริยาทายะครอบงำแล้วจิตตังซึ่งจิต ปุริสัสสะของบุรุษ ติฏฐติย่อมตั้งอยู่ เสียงนั้นขึ้นตังเข้ามาตรงเอกสัทธังนะครับเสียงนั้นเอกสัทธังปิแม้อันเป็นเสียงเอกหรือว่าแม้อันเป็นเสียงอย่างหนึ่งอันยังอื่น เอวังฉันนั้น อิติดังนี้นี่ก็เป็นการแปลอีกมติหนึ่งนะครับ ของหลายๆท่านด้วยกันอีกกรณีหนึ่งก็เราก็จะแปลว่า ก็คือแปลให้เป็นประโยคยะตะรับกันให้ได้นะครับภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายอันว่าเราย่อมไม่พิจารณาเห็นอันว่าเสียงใดครอบงำแล้วซึ่งจิตของบุรุษย่อมตั้งอยู่ซึ่งเสียงอื่นนั้นแม้เสียงหนึ่งดูก่อนภิกษุทั้งหลายอันว่าสัตชาตินี้คืออันว่าเสียงแห่งหญิงย่อมเป็นฉันใดฉันนั้นแล้วก็มีมติอีกบางมตินะครับที่แปลว่าดูกระภิกษุทั้งหลายอันว่าเราย่อมไม่พิจารณาเห็นแม้ซึ่งอันว่าเสียงใดครอบงำซึ่งจิตของบุรุษย่อมตั้งอยู่ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อันว่าสัตชาตินี้คืออันว่าเสียงแห่งหญิงฉันใดฉันนั้นซึ่งเสียงอื่นนั้นดังนี้นี่ถ้าเป็นการแปลโดยอรรถนะครับท่าน ให้แปลว่าภิกษุทั้งหลายเราย่อมไม่พิจารณาเห็นซึ่งเสียงอย่างหนึ่งที่จะยึดจิตของภิกษุแล้วจึงตั้งอยู่เหมือนเสียงแห่งหญิงเลยณภิกษุทั้งหลายนี่เป็นการแปลโดยอรรถนะครับสมณเณโรอันว่าสมณเณรขเยตวาถือเอาแล้วนิมิตตังซึ่งนิมิตตัทธสเรในเสียงนั้นวิสัชเชตวาปล่อยแล้วยัตถิโกติงซึ่งปลายแห่งไม้เท้าวัตวาขึ้นมานะครับกล่าวแล้วอิติว่าพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายติทธะจงหยุดตาวะก่อนกิจจังอันว่ากิจเมของกระผมอัตถิมีอยู่อิติดังนี้คโตไปแล้วสันติกังสู่สำนักตัดสาอิทธิยาของหญิงนั้นสาอิทธิเห็นว่าหญิงนั้นทิศวาเห็นแล้วตังสมณเณรังซึ่งสมณเณรนั้นตุนหีเป็นผู้นิ่งอโหสิได้เป็นแล้วโสสมณเณโรนว่าสมณเณรนั้นปาปุนิถึงแล้วศีลวิปัตติงซึ่งความวิบัติแห่งศีลสัตทิงกับตายะอิทธิยาด้วยหญิงนั้นเถโรนว่าพระเถระจินเตสิคิดแล้วว่าอิทาเนเวโกตัดบทเป็นอิทานิบวกเอวะบวกเอโกนะครับคีตะสะโท อันว่าเสียงแห่งเพลงขับเอโกเสียงหนึ่งมะยาอันเราสูยิทธะฟังแล้วอิทานิเอวะในการนี้นั่นเทียวจะโขก็แลโสสัทโทนว่าเสียงนั้นสัทโทเป็นเสียงอิทิยาของหญิงโหติย่อมเป็น สมเนโรปิแม้อันว่าสามเณรจิรายติประพฤติช้าอยู่โสสมเนโรนว่าสามเณรนั้นปัตโตจักเป็นผู้ถึงแล้วศีลวิปัตติงซึ่งความวิบัติแห่งศีลภวิสติจักเป็นอิติดังนี้โสปิสมเนโรนว่าสามเณรนั้นกิจจังยังกิจอัตโนของตนนิฏฐาเปตวาให้สำเร็จแล้วอาคันตวามาแล้วอาหะกล่าวแล้วอิติว่าพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญไม่อย่างอันว่าเราทั้งหลายคัจฉามะจงไปอิติดังนี้อัฏฐะครั้งนั้นเถโรนว่าพระเถระปุจิถามแล้วนางสมเนรังซึ่งสมเณรนั้นอิติว่าสมเนระดูก่อนสมเณรตวังอันว่าเธอปาโปเป็นคนลามกชาโตเป็นผู้เกิดแล้วอสิย่อมเป็นหรืออิติดังนี้ตัดบทเป็นชาโตบวกอสิจึงขึ้นประธานว่าตวังโสสมเนโรนว่าสมเณรนั้นตุนหีเป็นผู้นิ่งอุตวาเป็นปุถโธปิแม้ผู้อันพระเถระถามแล้วปุณปุนางบ่อยๆณกเถสิไม่กล่าวแล้วกินจิวจนังซึ่งคำอะไรอะไรอัฏฐะครั้งนั้นเถโรนว่าพระเถระอาหะกล่าวแล้วนางสามเณรังกะสามเณรนั้นว่า ยัตถิโกติข้านะกิจจังอันว่ากิจคือการจับซึ่งปลายแห่งไม้เท้ามะมะของเรา ปาเปนะด้วยบุคคลผู้ลามกทาทิเสนะผู้เช่นกับด้วยเธอนัตถิย่อมไม่มีอิติดังนี้โสสามเณโรอันว่าสามเณรนั้นสังเวคัปปโตผู้ถึงแล้วซึ่งความสลดอปะนิตวานำไปปราดแล้วกาสายานิซึ่งผ้ากาสายะทั้งหลาย